สวัสดีครับมาพบพ้อกับผมอีกแล้วครับพี่น้องกับชุมแพ Channel ครับผม มื้อนี้เฮ็ดอยู่กินพี่น้องมื้อนี้ ย่างคอหมูย่างครับ กับข้าวแลงของมื้อนี้พี่น้องเอ้ย แซ่บแน่นอนมื้อนี้พี่น้อง กับบรรยากาศยามมื้อแลงแบบนี้ครับผม ซื้อคอหมูย่างมาย่างมื้อนี้โอ้แต่แซ่บคักอีหลีมื้อนี้ ครับมื้อนี้ก็อยู่กับน็อต52ครับ
ครับ
บ๊ายบายน็อต52
ย่างครับย่าง
บรรยากาศยามมื้อแลงพี่น้องเอ้ยมาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินนำกันครับอันที่นี่
คอหมูย่างงามๆครับตัดออกจากคอสันครับสันคอมันพวกนี้ครับโอ้มันเนื้อมัน
สันคอบ่นี่
ครับสันคอมันเนื้อสันคอมัน ไม่ติดมันน้ำ
คนเขาตากเลยว่ะ
การย่างไม่ติดมันน้ำ
แซ่บแท้พี่น้องมื้อนี้ มันเป็นตาเหี่ยแต่วันที่นี่ อ๋อคนเขาตาครับ ยับจักหน่อยก่อน
มัน
2 hours later.
ตอนนี้ก็ได้สุกแล้วพี่น้องหมูก็ได้ เดี๋ยวจักหน่อยสิไปตำน้ำจิ้มมันที่นี่ครับ แซ่บ มาจิ้มกับคอหมูย่างพี่น้องวันที่นี่ มาที่นี่เด็กตำแจ่วพี่น้องมาที่นี่ตำแจ่วแซ่บๆครับผม แซ่บว่าแบบว่า เอาแบบว่าจังได้เหรอ เอาแบบสุดยอดแหละครับ
ครับ ตำแจ่วบักกอกครับอันเฒ่าแม่ฝากมาให้ ฝากมาแต่บ้านครับผม
อันนี้ฝีมือน็อต 52อันนี้มะกอกหนึ่ง
บักกอกกับบักกอกแช่แข็งครับ ครับบักกอกบ้านเฮาฝากมาแต่จังหวัดร้อยเอ็ดครับผม
มะกอก บ้านเฮา มา แซ่บเนาะ
ครับใส่กระเทียม5 กีบครับ
มากระเทียมครับพี่น้องมา
กับ
ใส่พริกกับกระเทียม ที่นี่ยังใส่ยังเนียนั่น
ใส่บักพริกกับกระเทียมแล้วก็ทำนี่แหละครับ
โอเคเอา
กับหากผักชีจะหน่อยครับ
ยาวมันมาที่นี่ อันนี้ก็เป็นน้ำจิ้มสูตรน็อต52ครับผม
ครับอันเฮ็ดบ่คือเพิ่นหรอกครับ <laughs> แซ่บอยู่ครับแซ่บอยู่
แซ่บเนาะขนมซอง ตำโขลกให้ละเอียดแม่นบ่นี่
ครับตำให้มันมุนอุ้ยปุ้ยเลยครับแบบ
ละเอียดเลย
ให้มันมุน เพราะว่าตำ
น้ำจิ้มกินกับไอ้คอหมูย่างพี่น้อง โอ้คืออีแซ่บเนาะนี่เนาะ
ครับ
ฝีมือน่ะหนอซองนะ
เพราะว่าผมกับบ่เคยเฮ็ดคือกันสูตรนี้ใส่บักกอกซื่อๆใส่บักกอก
โอ้ยบ่เคยเห็นว่ากูจะกล้ากินน้ำมันที่มีแซ่บเนาะบัดนี้
ครับลองเบิ่งไอ้ลองเบิ่งเอาสูตรผมลองเบิ่งสูตร52นี่นะครับ
ตำให้แหลกเลยครับพี่น้อง
บีบลงเลย
ตามด้วยมะกอกพี่น้องมันที่นี่
ครับ
โอ้ยมากินขี้มือครับพี่น้องมาที่นี่
บ่ได้กินโอ้บ่เป็นหยังบ่ถึงมือเด่น
โอ้ยพ่อตากู
<laughs> มะกอกมันโอ้ยเจ้าแม่ฝากสมตัวอยากให้ไม่กินอยู่ครับมันมาแต่ไกลมาแต่ร้อยเอ็ดมันอยากเจ้าแม่อยากให้กินครับ
เออ ที่แซ่บเนาะ
เอาตามด้วยน้ำปลา
น้ำปลาใส่หลายมันเค็ม
ใส่ลงไปครับ นั่น
น้ำปลา
ครับ
ตามด้วยผงนัวเฮา โอ้ยน้ำปลาใส่หลายบันสิดิ
หน่อยแล้ว โอ้หมดเดี๋ยวจุรสหมด
ผงชูรสเหลือหน่อยพี่น้องเบิ่งมายัง มันแม่นแนวบันสิเนี่ยโอ้ยไม่เห็นเส้นกูสมัยที่นี่เนาะ
โอ้
กูว่างานนี่เข้มแท้
เดี๋ยว
มันแม่นแนวบ่ล่ะเนาะ
ไอ้ลองมาไงผมก็บ่เคยลองเงินนะครับมัน
แซ่บบ่แซ่บอดกินเนาะพี่น้องเอ้ย
ครับอันสูตรประกอบแต่ว่าผมว่าสิแซ่บเดี๋ยวต้องให้อ้ายเพิ่นชิม
เอ้ย
ไป
ผงชูรส
ส่วน
ยังต่อไปที่นี่
ได้แล้วครับ ใส่สำนีละมีสำนีก็ใส่สำนีนะครับ
เดี๋ยวแซ่บบ่แซ่บผมสิซิมให้เบิ่งหน่อยพี่น้องเอ้ย สูตรนอนหาสองครับผม
ครับ นี่บัดนี้มันก็มีผักเนี่ยข้างๆนี่แหละครับ
ตามด้วยหอมซี่พี่น้องวันที่นี่
หอมซี่แล้วครับ นี่มันสีแถบแล้วนี่นะครับตัดก่อนให้
ออกมาที่นี่เมนูของเราคือน้ำปลาแดกครับนี่แหละของแซ่บพี่น้องเอ้ย สุดยอดของเมนูบ้านเฮานี่แหละขาดบ่ได้คือปลาแดกนี่นะครับ หยอดลงไปบานที่นี่บ้ายหอมคักอีอ่ะ
ครับ ถ่าซีมึงครับผม
เดี๋ยวนี้เนาะแซ่บบ่เนาะนอนหาสอง
ผมยันเข็มใหม่
ผงชูรสกับพี่น้องเอ้ย ยากหรอบ่นี่
ครับผมเรียบร้อยแล้ว พอแต่ใช้
ปลาดุกก็มีอยู่ที่นี่อ๋อ
มึงครับพี่น้อง
ปลาดุกกาย่างมั้งหันนะครับ แซ่บแท้ มาพี่น้องมาชิมมึงครับผม
เป็นให้รสชาติเกี๊ยวสมเผ็ดเข้มจางครับผม
วางมึงเหรอวะ
เข้ม
ไปหาผงชูรสมาเลยครับ มันไม่ชิม ชิมครับพี่น้อง น้ำเจ้าครับผมรสเบิด
หมดไปยังครับง่ายๆครับจุดรถบัสเขาก็ซื้อราคาปิดเดียวครับเด็กแล้ว
เอาชิมมึง
มาไอ้อาดมาครับมา
เอาลองชิมลองแบบว่า มาลองกินมันก็ได้ มันเข้มหมูแล้วมันเข้มเจียว
บ่ฮู้กันนี่ไอ้แม่มักกันนี่ ครับ ไอ้แม่เข้มหมูแล้ว
ลองจิ้มไว้ เจ้าพริกสวนพี่น้อง
ผมว่าแล้วผมเห็ดเข้มดีว่ะ เนาะมันบ่ใส่น้ำตาลอี
นี่น้ำตาลกิน
ชิมเองผม
น้ำตาล
ครับ
ผมบ่ใส่น้ำตาลอี
มาทำแบบกัน มาหวานเหมือนกูซะหน่อย
ครับบ่เป็นหยังครับมัน
โอ้ยมันเค็มเค็มตั้งแต่หมูสองตัว
เพราะอะไร
สู้ไหมล่ะ
อือหือ คอหมูย่างก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย จิ้มหน่อยพี่น้องจิ้มน้ำอะไรไม่เข้ม เจียวเข้มครับ อือหือ ยอด สุดยอดต่างเปล่า
เกียเลี้ยงว่าหมูเนี่ย หมูเลี้ยงเกีย เดี๋ยวเดี๋ยวเนาะ
มากๆครับวันนี้บ่มี ยังแบบนี่หรอกจะรู้หรอกง่ายๆเข้ามือ
อยู่ออกเลยครับอยู่เลย
มากินมา มาเห็นเขาเลย
ก็จะใส่น้ำตาลเราเป็นยังไงบ้างครับ
ครับ
ก็
แซ่บครับ เรียกว่ากล่องเลย กินบ่
มา
มา
ปลาดุกไอ้ นอนหลับก่อน โอ้
ครับ
พอแล้ว
เอา แซ่บครับขนาดพี่น้อง มาครับมา มาดูพี่น้อง
โอ้มานี่นอนมันจะไม่นอนวะไปแห้งแล้ว
เชฟน็อต
นอนดำพี่ วนไหม
อ๋อ เอาไปกันเอาไป
เดี๋ยวครับ
ว่า
หมู หมูอย่างนี้เหรอ
ร่างกายแบบว่าขันมันสั่งว่าบ่พอบ่ไหวบ่ไหวเลย เออ เรื่องยากก็ไปกินข้าวเลยโอ้ย
อืม แต่สิกินเตี้ยวคือเอาอยู่เนาะ ภาษาสวนนี่คือเอาอยู่ <laughs> เจอยิ่งยิ่งไงวะยิ่งไงวะนี่ลูกนี่
นี่บ่
ก็เสียนะครับลูกมันบอกเลยว่ายา ยุ่งหือ
ครับพี่น้องครับมื้อนี้ก็ขอลาเพียงเท่านี้พี่น้องเด้อ
น้องก็ขออำลาเพียงเท่านี้ครับ
ก็อิ่มมาแล้วครับ
ครับ
ก็อันนี้ที่มันบ่ถือบ่สมควรก็ขอกราบขออภัยด้วยพี่น้องเด้อมื้อนี้ขอลาก่อนครับฝากกดติดตามให้ผมด้วยพี่น้องเด้อสวัสดีครับ
ครับผม
โอ้ยอิ่มหลายพี่น้อง
ส่อง ชุมแพ Channel ครับผม
สวัสดีครับพี่น้องมาพบกับผมแล้วครับชุมแพ Channel ครับผม เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินพี่น้องตามสเต็ป ชุมแพ Channel ครับมื้อนี้ ยังต่อลืม
โอ้ย่างปลาดุกไหมเขียนเอาเขียนเอาเขียนเอาถ้าก่อนบรรลุนั่นต้องเขียนที่กระดาษผู้นึงยกกระดาษ
อยากมาทุกลืม สวัสดีพี่น้องกันต่อแน่เลย